การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท มีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆริมทุ่งนา ครอบครัวนี้ประกอบด้วยแม่หมายชื่อนางซอยและลูกสาวสองคน คนโตชื่อแก้ว และคนน้องชื่อทับทิม พ่อของเด็กทั้งสองเสียชีวิตไปตั้งแต่พวกเขายังเล็ก ทิ้งให้นางซ้อยต้องเลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองเพียงลำพัง ชีวิตของพวกเขาลำบากยากแค้นหนัก ต้องทำงานหนักทั้งวันเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวปลาอาหาร แต่ ก็ ยังไม่พอกิน วันหนึ่ง นางซ้อยนั่งครุ่นคิดอยู่คนเดียว ในกระท่อม เธอรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังกับชีวิตที่ยากลำบาก ฉันไม่สามารถเลี้ยงดูลูกทั้งสองได้อีกต่อไปแล้ว เธอคิดถ้าฉันมีปากท้องที่ต้องเลี้ยงน้อยลง ชีวิตคงจะดีขึ้น ด้วยความคิดเช่นนี้นางสร้อยจึงตัดสินใจว่าจะต้องกำจัดลูกคนใดคนหนึ่งออกไปจากบ้าน เธอเลือกที่จะกำจัด แก้ว ลูกสาวคนโต เพราะคิดว่าแก้วโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว คืนนั้นขณะที่แก้วและทับทิมนอนหลับ นางไส้แอบย่องเข้าไปในห้องนอนของลูกสาว เธอเขียนจดหมายปลอมขึ้นมาฉบับหนึ่ง โดยแกล้งทำเป็นว่ามาจากญาติห่างๆที่อยู่ในเมืองหลวง เนื้อความในจดหมายระบุว่าต้องการรับแก้วไปอยู่ด้วย เพื่อช่วยงานบ้าน และสัญญาว่าจะส่งเสียให้เรียนหนังสือ เช้าวันรุ่งขึ้น นางซอยปลุกแก้วแต่เช้าตรู่ เธอบอกลูกสาวว่ามีจดหมายจากญาติและอ่านให้ฟัง แก้วรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้ไปอยู่ใน เมืองใหญ่ แต่ ก็เศร้าใจที่ต้องจากแม่และน้องสาวไป นางสร้อย จัดกระเป๋าเสื้อผ้าให้แก้วอย่างรีบร้อน และพาลูกสาวเดินไปยังป่าละเมาะนอกหมู่บ้าน โดยอ้างว่าจะพาไปขึ้นรถโดยสารไปเมืองหลวง ขณะที่เดินทางเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ แก้วเริ่มรู้สึกหวาดกลัว เธอถามแม่ด้วยเสียงสั่นเครือ แม่คะ ทำไมเราต้องเดินเข้าไปในป่าลึกขนาดนี้ หนูไม่เห็นมีถนนเลยค่ะ นางซ้อยตอบเสียงเรียบ อีกนิดเดียวเท่านั้นลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่พวกเขาก็เดินลึกเข้าไปเรื่อย จนถึงจุดที่แก้วไม่รู้จักทางกลับบ้านแล้ว ในที่สุดนางซอยก็หยุดเดิน เธอหันมามองลูกสาวด้วยสายตาเย็นชาแล้วพูดว่า แก้ว เจ้าจงอยู่ที่นี่อย่าตามแม่กลับไป ถ้าเจ้ารักแม่เจ้าก็จงหาทางเอาตัวรอดเอง พูดจบ นางซอยก็วิ่งจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้แก้วยืนร้องไห้อยู่กลางป่าเพียงลำพัง แก้วยืนร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวและสับสน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงทิ้งเธอไว้เช่นนี้ เมื่อความมืดเริ่มปกคลุมป่า แก้วรู้ว่าเธอต้องหาที่หลบภัยโดยเร็ว เธอเดินไปตามทางเล็กๆเนี่ยจน มาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แก้วตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อหลบภัยจากสัตว์ร้าย เธอนั่งร้องไห้อยู่บนกิ่งไม้ตลอดทั้งคืน ใจเต็มไปด้วยความคิดถึงบ้านแม่และน้องสาว เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหย เธอปีนลงจากต้นไม้และเริ่มเดินสำรวจป่า หวังว่าจะพบทางออกหรืออาหาร ขณะที่แก้วเดินไปเรื่อยๆ เธอได้ยินเสียงน้ำไหล จึงรีบเดินตามเสียงนั้นไปจนพบลำธารเล็กๆ แก้วดื่มน้ำจากลำธารและล้างหน้าให้สดชื่น เธอสังเกตเห็นต้นไม้ที่มีผลสีแดงสุกงอมอยู่ไม่ไกล ด้วยความหิวโหย เธอรีบเก็บผลไม้มากินจนอิ่ม และยังเก็บติดตัวไว้อีกหลายผลเพื่อสำรอง ระหว่างที่แก้วกำลังเดินสำรวจต่อไป เธอได้ยินเสียงร้องของสัตว์ตัวเล็กๆ แก้วเดินตามเสียงนั้นไป และพบลูกกระต่ายตัวน้อย ที่ติดอยู่ในกับดักที่คนใจร้ายวางไว้ แก้วรู้สึกสงสารจึงรีบช่วยปลดกับดัก และปล่อยลูกกระต่ายให้เป็นอิสระ กระต่ายน้อยหันมามองแก้วด้วยแววตาขอบคุณ ก่อนกระโดดหายเข้าไปในพุ่มไม้ แก้วรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆ แม้ตัวเองก็กำลังตกอยู่ในอันตราย เย็นวันนั้น แก้วพบถ้ำเล็กๆ แห่งหนึ่ง เธอตัดสินใจพักในถ้ำนั้นเพื่อหลบภัยจากสัตว์ร้ายในยามค่ำคืน ขณะนั่งอยู่ในถ้ำเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเข้ามาใกล้ แก้วตกใจมาก หัวใจเต้นแรง แต่แล้วสิ่งที่ปรากฏ ก็คือลูกกระต่ายน้อยที่เธอเคยช่วยไว้ มันกลับมาพร้อมกับกระต่ายตัวอื่นๆอีกหลายตัว พวกมันนำผลไม้และรากไม้มาวางไว้ให้แก้วกินทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจและไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป คืนนั้นแก้วนอนหลับอย่างอุ่นใจ โอบล้อมด้วย ฝูงกระต่ายน้อยที่คอยอยู่เคียงข้าง เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะหาทางออกจากป่า เธอกล่าวลาลูกกระต่ายน้อยและเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง กระต่ายตัวหนึ่งกระโดดตามมา ราวกับตั้งใจจะนำทางให้เธอ ระหว่างทางแก้วได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์มากมายในป่า เธอเห็นดอกไม้หลากสี ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้ยินเสียงนกขับขานไพเราะ และได้เห็นสัตว์ป่านานาชนิด ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ แก้วได้ยินเสียงน้ำตก ดังมาแต่ไกล เธอกับกระต่ายน้อยจึงมุ่งหน้าไปทางนั้น เมื่อเดินไปถึงแก้วก็พบกับน้ำตกขนาดใหญ่ที่สวยงามตระการตา เธอตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของธรรมชาติ ใกล้ๆน้ำตกนั้นแก้วเห็นบ้านไม้หลังเล็กซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นที่จะได้พบผู้คนอีกครั้ง แต่ก็อดหวาดกลัวไม่ได้ว่าคนในบ้านอาจไม่ใจดี แก้ว ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น กลิ่นอาหารหอมๆลอยออกมาจนท้องของเธอร้องจอกๆด้วยความหิว ขณะที่เธอกำลังจะเคาะประตู ประตูบ้านกลับเปิดออกเองอย่างช้าๆพร้อมเสียงเอียดอาร์ดดังขึ้น แก้วสะดุ้งตกใจถอยหลังไปหนึ่งก้าวด้วยความกลัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้เธอค่อยๆก้าวเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านมืดสลัวมีเพียงแสงเทียนริบหรี่หม้อใบใหญ่วางอยู่บนเตาไฟ ควัน ลอยออกมาพร้อมกลิ่นหอมทันใดนั้นเสียงแหบแห้งก็ดังขึ้นจากมุมมืดของห้องใครกันนะ มาเยี่ยมยายแก่ๆอย่างข้าแก้วหันไปมอง เห็น หญิงชราผมขาวโพลนนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกแก้วตกใจแต่ก็รวบรวมความกล้าเอ่ยขึ้นสวัสดีค่ะยายหนูชื่อแก้วหนูหลงทางในป่ามาหลายวันแล้วหนูหิวและเหนื่อยมากขอความกรุณาให้หนูพักที่นี่สักคืนได้ไหมคะหญิงชรามองแก้วด้วยสายตาอ่อนโยนโอ้เด็กน้อยมานั่งใกล้ๆยาสี่ยายจะเล่าเรื่องราวให้ฟังแก้วรู้สึกโล่งใจที่ยายใจดี จึงเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆยายชราเล่าว่านางอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มานานแสนนานรู้จักกับต้นไม้ทุกต้นทุกสายน้ำและสัตว์ทุกชนิดในป่า นางยังบอกว่าตนมีเวทมนต์ที่ช่วยให้อยู่รอดท่ามกลางอันตรายได้แก้วฟังด้วยความสนใจสายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ยายชราพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ยายแก่แล้วเนี่ยยายต้องการคนที่จะสืบทอดวิชาเจ้าสนใจหรือไม่เด็กน้อยแก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความอยากมีที่พึ่ง และความหลงไหลในเวทมนต์เธอจึงตอบตกลงยายยิ้มกว้างดีมาก ยายจะสอนทุกสิ่งที่ยายรู้ให้กับเจ้าแต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะอยู่กับยายและดูแลป่าแห่งนี้ วันเวลาผ่านไปแก้วเรียนรู้เวทมนต์จากยายชราเธอเรียนรู้การปรุงยาสมุนไพร การพูดคุยกับสัตว์ป่าและการควบคุมธาตุทั้งสี่แก้ว มีความสุขกับชีวิตใหม่แต่ในบางครั้งเธอก็ยังคิดถึงบ้านแม่และน้องสาวคืนหนึ่งแก้วนั่งมองเปลวไฟในเตาผิง น้ำตาคลอเบ้า เมื่อความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา หัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวังว่าสักวันจะได้กลับบ้านอีกครั้ง วันหนึ่งขณะที่แก้วกำลังเก็บสมุนไพรในป่าเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากไม่ไกลแก้วรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปและพบเด็กชายคนหนึ่งตกอยู่ในหลุมลึกแก้วใช้เวทมนต์ที่เรียนรู้มาช่วยดึงเด็กชายขึ้นมาจากหลุมนั้นได้สำเร็จเด็กชายหอบหายใจแรงก่อนแนะนำตัวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงผมชื่อมานะผมหลงทางในป่าขณะกำลังตามหาพี่สาวที่หายตัวไปแก้วฟังแล้วรู้สึก สงสารจับใจจึงตัดสินใจพามานะกลับไปที่บ้านของยายเพื่อพักผ่อนเมื่อไปถึง ยายชราแสดงท่าทีไม่พอใจนักที่แก้วพาคนแปลกหน้ามาแต่ในที่สุดก็ยอมให้มานะพักคืนนั้น ขณะหลับ แก้วฝันเห็นภาพของแม่และน้องสาวพวกเขากำลังร้องไห้และเรียกหาเธอแก้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาใจเต็มไปด้วยความสับสนเธอคิดถึงบ้านอย่างจับใจรุ่งเช้าแก้วตัดสินจบมานะ ว่าเธอจะช่วยเขาตามหาพี่สาวให้เจอแต่เมื่อเธอไปหามานะในห้องพักกลับพบว่า เขาหายตัวไปแล้ว มีเพียงจดหมายสั้นๆ เขียนไว้ว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ แต่ผมต้องไปตามหาพี่สาวต่อ แก้วอ่านแล้วรู้สึกกังวลใจอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจออกตามหามานะด้วยตนเอง โดยไม่ได้บอกยายแม้แต่คำเดียว แก้วใช้เวทมนต์ที่เรียนรู้มาเพื่อติดตามรอยเท้าของมานะ เธอมุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึกอย่างไม่ย่อท้อ ระหว่างทาง เธอใช้เวทมนต์สื่อสารกับสัตว์ป่า สอบถามทางและหาอาหาร ประทังชีวิต การเดินทางผ่านไปหลายวันจนกระทั่งเธอมาถึงหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านนั้นแก้วได้ยินเรื่องเล่าลึกลับ เกี่ยวกับแม่มดใจร้ายที่อาศัยอยู่ในปราสาทบนภูเขา แม่มดผู้นี้ชอบลักพาตัวเด็กๆไป ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ภูเขานั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ย แก้วสงสัยทันทีว่ามานะ และพี่สาวของเขาอาจถูกแม่มดจับตัวไป ด้วยความกล้าหาญเนี่ยแก้วจึงตัดสินใจออกเดินทางขึ้นสู่ภูเขา เพื่อไปยังปราสาทอันน่าหวาดหวั่นนั้นตักนะฮะระหว่างทางเธอต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ร้ายที่ดุร้ายหุบเหวลึกอันตราย และพายุหิมะที่โหมกระหน่ำแต่ด้วยเวทมนต์และไหวพริบที่เธอได้เรียนรู้เนี่ยแก้วก็สามารถฝ่าฟันอันตรายทั้งหมดมาได้ ในที่สุด ปราสาทของแม่มดก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ตั้งตระหง่านท่ามกลางเมฆหมอกและความมืดมิด เมื่อแก้วแอบเข้าไปด้านในปราสาท เธอพบห้องขังใต้ดินที่เต็มไปด้วยเด็กๆ มากมายที่ถูกกักขังเอาไว้ ในหมู่เด็กเหล่านั้น เธอเห็นมานะและพี่สาวของเขาด้วย แก้วรีบใช้เวทมนต์ปลดล็อกประตูเหล็กหนา และช่วยปลดปล่อยทุกคนออกมา แต่ยังไม่ทันจะหนีไปได้ แม่มดร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า นางกรีดร้องด้วยความโกรธที่มีคนมาขัดขวางแผน แม่มดสะบัดมือใช้เวทมนต์ดำพุ่งเข้าโจมตีแก้ว แสงสีดำวาบผ่านอากาศด้วยพลังน่าสะพรึง แก้วตั้งสติ เธอรวบรวมพลังเวทที่ได้เรียนรู้จากยาย โต้กลับด้วยเวทธรรมนดแห่งธรรมชาติ เสียงปะทะของมนตรอนดังสะท้อนทั่วห้องใต้ดิน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แม่มดหัวเราะเสียงก้อง เจ้าคิดหรือว่าจะชนะข้าได้ เด็กโง่ แก้วตอบกลับด้วยสายตาแน่วแน่ ความดีและธรรมชาติจะเอาชนะความมืดมิดได้เสมอ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น จนในที่สุดแก้วใช้เวทมนต์แห่งธรรมชาติรวมพลังกับดวงใจที่กล้าหาญโจมตีแม่มดครั้งสุดท้าย แม่มดกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของนางค่อยๆกลายเป็นต้นไม้แห้งตาย ไม่อาจทำร้ายใครได้อีก เด็กๆที่ถูกขังโห่ร้องด้วยความดีใจ เสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความโล่งอกก้องไปทั่วปราสาท แก้วหันไปหามานะ และพี่สาว พวกเจ้าปลอดภัยแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ แก้วพาเด็กๆทั้งหมดออกจากปราสาทลงจากภูเขา เธอใช้เวทมนต์ช่วยนำทางให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย มานะ และพี่สาวน้ำตาคลอเบ้า พวกเขากล่าวขอบคุณแก้วด้วยเสียงสั่นเครือ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีเจ้าเราคงไม่รอดชีวิตกลับมา เด็กคนอื่นๆเนี่ยก็พากันเอ่ยคำขอบคุณ สายตาเต็มไปด้วยความชื่นชมต่อแก้วมานะ เอ่ยต่อด้วยรอยยิ้มอบอุ่นแก้ว เจ้าจะไปอยู่กับพวกเราได้ไหมเราจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีแต่แก้วส่ายหน้าเบาๆในใจเธอรู้ว่าตนยังมีภารกิจที่ต้องทำต่อไปเธอต้องกลับไปหายาย ผู้สอน เวทมนต์เพื่อขอบคุณและลาจากท่าน ก่อนจะกลับบ้านหาครอบครัวเมื่อแก้วกลับมาถึงบ้าน ไม้กลางป่า ยายชรา ยืนรออยู่ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนยายรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วยายภูมิใจในตัวเจ้ามากยาย เอ่ยด้วยน้ำเสียงอบอุ่นจากนั้นนางยื่นไม้เท้าวิเศษส่งให้แก้วนี่คือของขวัญจากยายมันจะช่วยนำทางเจ้าให้กลับไปหาครอบครัวได้แก้วกอดยายด้วยความซาบซึ้งน้ำตาไหลอาบแก้มเธอกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือขอบคุณค่ะยาย หนูจะไม่มีวันลืมบุญคุณของท่านเลยจากนั้นเธอก็ออกเดินทางกลับบ้านอีกครั้งหัวใจเต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้พบแม่และน้องสาวอีกครั้งระหว่างทางกลับบ้านแก้วใช้เวทมนต์ที่ เรียนรู้มาช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ที่พบเจอเธอปรุงยาสมุนไพรให้คนป่วยและช่วยสัตว์ที่ติดกับดักออกมาเป็นอิสระไม่นานนักแก้วก็มาถึงหมู่บ้านของตนเองเมื่อเธอก้าวเข้าสู่ลานบ้านเก่าก็พบว่าแม่และทับทิมน้องสาวยังคงคิดถึงและรอคอยเธอนางซ้อยรีบวิ่งเข้ามากอดลูกสาวน้ำตาไหลอาบแก้มแม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษที่เคยทิ้งเจ้าไว้ในป่าแม่จะเป็นแม่ที่ดีตลอดไปแก้วมองแม่ด้วยแววตาอบอุ่นเธอเอ่ยเบาๆแต่หนักแน่นหนูให้อภัยแม่ค่ะ จากนี้เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขการกลับมาของแก้วสร้างความปิติยินดีให้กับทางครอบครัวทับทิมโผ เข้ากอด พี่สาวแน่นหัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขและน้ำตาแห่งการให้อภัยนับแต่นั้นมาแก้วใช้ความรู้และเวทมนต์ที่ได้เรียนรู้มาช่วยพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเธอคอยปกป้องผู้คนจากอันตรายช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจนชาวบ้านต่างรักและเคารพเธอเรื่องราวของแก้วเด็กสาวผู้กล้าหาญกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันและนี่คือจุดจบของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของแก้วผู้เอาชนะอุปสรรคทั้งปวงด้วยความดีและเวทมนต์แห่งธรรมชาติ